ตำนานนางกวักเป็นที่ทราบกันดีว่านางกวักคือรูปปั้นที่มักถูกวางไว้หน้าร้านพ่อค้าแม่ขายมีไว้เพื่อกราบไหว้บูชาโดยหวังให้กิจการค้าของตนเจริญรุ่งเรืองโดยนางกวัดมีชื่อจริงว่า สุภาวดีมีบิดาชื่อสุจิตพรามส่วนมารดาชื่อสุมนทานางสุภาวดีเป็นคนเมืองมัชชิกาสันซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองสาวัตถีครอบครัวของนางมีอาชีพทำมาค้าขายต่อมาสุจิตพรามผู้เป็นพ่อต้องการจะขยายกิจการจึงไปซื้อกวนมาหนึ่งเล่ม และสินค้าไปขึ้นเกวียนเพื่อไปเร่ขายตามถิ่นต่างๆซึ่งนางสุภาวดีก็ขออนุญาตบิดาเดินทางตามไปด้วยในบางครั้งเพื่อหวังเที่ยวชมสถานที่ต่างๆระหว่างการค้าขายระหว่างการเดินทางไปค้าขายนางสุภาวดีได้พบกับพระกสปเถระเ,รเจ้าผู้เป็นอริยสงฆ์เมื่อนางได้รับฟังธรเทศนาจากพระกาสปเถระเ,รเจ้าแล้ว พระกสปเถระเจ้าก็ได้กำหนดจิตอันเป็นอำนาจจิตพระอรหันต์ประสิทธิประสาทพรให้ครอบครัวของนางสุภาวดีในทุกครั้งที่นางได้มีโอกาสไปฟังธรรมต่อมานางสุภาวดีได้เดินทางติดตามบิดาของตนไปทำการค้าอีกและได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระอริยสง์นามว่าพระศิวลีเถร,ระเจ้าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ จึงทำให้นางสุภาวดีมีความรู้แตกฉันในหลักธรรมต่างๆและเนื่องจากพระศิวลีเป็นผู้มีชีวิตอัศจรรย์กว่าพระสองฆ์อื่นกล่าวคือท่านอาศัยอยู่ในคันมารดายาวนานถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนและเมื่อคลอดออกมาก็พร้อมไปด้วยวาสนาและบารมีที่ติดตัวมากับวิญญ,ญาณาธาตุของท่าน พระศิวาลีท่านจึงเป็นผู้ที่มีลาบสักการบูชามาหาท่านตลอดในทุกคราวที่ต้องการและเมื่อนางสุภาวดีมาฟังธรรมบ่อยครั้งด้วยความตั้งใจพระศิวาลีเถระเจ้าจึงได้กำหนดกุศลจิตประสาทพรให้แก่ครอบครัวของนางสุภาวดีเมื่อจิตของนางสุภาวดีได้รับการประสาทพรจากพระอรหันต์ถึงสององค์ว่า ขอให้เจริญรุ่งเรืองไพูบณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองจากการค้าขายสินค้าต่างๆสมความปรารถนาเถิดจึงสมผลให้บิดาทำการค้าเจริญรุ่งเรืองและได้กำไรอย่างไม่เคยขาดทุนเมื่อบิดารู้ว่านางสุภาวดีคือต้นเหตุแห่งความเป็นมงคลน,นี้และเป็นผู้ที่ทําให้ครอบครัวมีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย จนในที่สุดได้กลายเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยระดับมหาเศษรษฐีพร้อมด้วยเงินทองและกองเกวียนสินค้ามากมายเทียบเท่ากับธน,นชัยเศรษฐีผู้ซึ่งเป็นบิดาของนางวิสาขาแห่งแคว้นโกศลบิดาของนางสุภาวดีจึงได้หมั่นฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าและปฏิบัติธรรมด้วยความาศรัทธาสืบมาเมื่อนางสุภาวดีสิ้นชีวิตลง ชาวบ้านจึงปั้นรูปปั้นของแม่นางสุภาวดีขึ้นเพื่อไว้บูชาขอให้การค้ารุ่งเรืองความเชื่อเรื่องนี้ได้ถูกแพร่หลายข้ามประเทศเข้ามายังสุวรรณภูมิและยังคงเป็นความเชื่อที่พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายยังคงศรัทธาสืบมาจนถึงทุกวันนี้